ให้ขึ้นสำมะโนครัวอย่างถูกต้องตามกฎหมายเด้อ
โดย โดย
โดยอ่ะจำชื่อเพิ่นได้อยู่บ่
โดย
โดยอ่ะเนาะ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณบ่าวธรรมรัตน์ ศรีมคุณ กะนามสกุลก็แบบสิเรียกบ่ถูกปานใด จำบ่ค่อยได้เดะ แต่ชื่ออะจำได้
โอ้ยเนาะสัตว์ว่าแหละนี่ ป้าโธ่เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสงามมื้อนี้พี่น้องเนาะ เลด อ่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะบ่เชียงกำลังสิเดินทางเข้าไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงไร่เถียงนา ทางน้องรอดมาเฮาพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมอ่าในช่วงเวลา ตอนเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็ถือว่าตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบ่จักเนาะเรื่องดำเนินการเฮ็ดสำมะโนครัวให้ทางน้องรอด เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อ่าบ่ยากเกินรอกี่คนเนาะเฮ็ดพี่น้องเอ้ย การใช้จ่ายนี่เบิดไปอยู่ ล้านห้า ล้านห้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหนึ่งมานี่มาปกตินี่ก็จะบ่แพงดอกคือเฮาฮู้กันหั้นแหละไปเบียวกับน้องธงเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีอันเอกสารมีแค่ว่าใบโยกย้ายซื่อนะพี่น้อง <coughs> แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวบ่เชียงก็จะเอาไปให้ทางน้องเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่าดำเนินการต่อไปก็ขึ้นอยู่กับทางอันน่ะ <coughs> ทางผู้ใหญ่เพิ่นบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าเสียงครับแหบบ่สบายแน่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ อ่ามันอยากเมื่อคืนนี่ก็เจ็บคอพี่น้องเอ้ย อ่ะจังใดก็พี่น้องเนาะเรื่องดำเนินการเฮ็ดสำมะโนครัวนี้พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าพี่ธรรมรัตน์ศิลาพลเป็นเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ อ่าหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะทางพี่เพิ่นก็บ่ได้ทักถามมาหาทางบ่เสียงพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็แท็กบอกเพิ่นอยู่ว่าสำมะโนครัวน้องรอดน่ะเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีแต่ว่าไปมอบให้ทางอีหลาเพิ่นแล้วก็เพิ่มเติมแนะนำบอกต่อบัดนี้ปะ พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยย่างไปนํกันประมาณกิโลปลายเนาะมื้อนี้ก็เดินทางมากับลุงคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่เสียงขออนุญาตจับอ่ากล้องพี่น้องเอ้ย
โดย
ยังอยู่ อ่าบ้านเนาะลุงเนาะ
หน้าเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ยสบายดี
<laughs> อ๋อโทษมันยังนะเข้า เข้ามาสี
ซื้อข้าวกินหม้อชิมือนี่เจ้านี่โพดได้ได้เจ้าน่ะ โอ้อ้ายพี่น้องเอ้ยอ่าอ้ายที่เพิ่น
เออ ไอที
อ่าไปซื้อข้าวฉันว่า
สีเข้า
โดยโอ้อันนี้ไปใส่ก็ไปน้ำมันนี่ก็ได้
ว้าว
โอ้สุดๆเลย
อ่าอยู่เฮือนพี่น้อง
อ๋อ เจ้าหัวเสียง
ยังมากยัง
ใบกะเพราสีม่วงพี่น้อง
นี่คือสีแบบนี้ลุง
เออตัวนี้เป็นกะเพราม่วง
บ่เบื่อบ่นี่
โอ้ยบ่เบื่อเด้
ตาย
ลองมึงบ่ลองมึงบ่
เอามัน
อ๋อผัดใส่ชิ้นงัวนี่ป้าเท่ๆ
เนาะคักเด้อโดนี่
เฮ้ยมีหมอลองหมอลำมันน่ะมันมาใช่หมอลองหมอลำนี่
ใช่
น่ะฟังหมวกอยู่หั่น
บ่ว่าล็อกเนาะ
พี่น้องเอ้ยยาม ฝนตกมานี่ปลาบืนนี่บ่ได้เว้าชีพมันนี่นะ แค่หัวชนกันอยู่ปลานะ
อืมเนาะ
แม่นบ่ล่ะมาทางนี้บ่ว่าเสีย
แม่นลุงพุ่นละลงพุ่นละ
กะเนาะ แตกตั้มเด้
โอ้ตาย ย่างกับพละล่มละบัดนี้ ใส่ขาสั้นมามื้อนี้ลุงเอ้ยบ่ไหว
เที่ยงจังเลย
เพราะว่า ลุยขี้ตมเมื่อวานนี่ก็รถค่าพี่น้องเอ้ย เข้าไปบ้าน อ่าอาหง ไปมอบเครื่องของให้เพิ่นออกมารถ
โดย
รถค่าบาทนี่โอ
ด่างมัน้มื่นเด้
<laughs>
ด่างมันมื่นมันก็เลย
อืม เป็นขี้ตมเนี่ย
โน่ นี่แหละออกจากนี้ไปก็สิไป ไปเบิ่งถนนหนทางบ้านแม่น้องเบิ้ลก่อน ที่สร้างเหตุสร้างซ่าไปซอย
โอ้ แม่นได้นี่เนาะ
โดย
ทางเฮซ้ายเนาะทางแม่น้องเบิ้ล
แม่นเลย ตอนนั้นเพิ่นสิไปให้ก็เพียงเลย เพราะเพราะว่าเห็นว่ามัน อ่าฝนตกมาอีกนี่มันสิยากอีกว่านี่แค่นี้มันแดดมาสองสามมื้อเลยยังมาเพิ่นเข้าไป อ่าส่งให้
โอ้ย
เอาตกไฟเติบได้เนาะ
โอ้ สองกิโลพุ่นไหน
อ่าพี่เจ้า
บ่ได้มันใกล้ๆได้ลุง
เออ
ดีอยู่ทางแห้งอยู่นี่มามื้อนั้นกับแม่น้องเปียวนี่โอ้โธ่ โคตรเส้นนี้แหละ อันนี้
ทางลงลงในนี่จะรถไถก็รถมอเตอร์ไซค์ให้เขาได้เขามาได้เนี่ย
มันแดด
มาบัดนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นให้หน้าบ่ได้ทางนี้เนาะ
แม่น
โอ้ตอนที่เพิ่นมานี่ได้การ หอม การนี่
เออเนาะ มันเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ
เออ ตรงนี้ยังมันว่าเป็นป่าอยู่ทางนี้ โอ้หมอลำพังเพลงกับน้องรอดไปจักฟังเพลงจุ่มอยู่
<laughs>
น้องรอดไปจักเลย
เจ้าว่าบ่อยู่เฮามันจักนี่เนาะ
เอาไปใส่ ว่าบ่ได้เลยบ่เชียงไอ้มื้อนี้นะ
อืม เป็นวันเสาร์ซ้ำเนาะ
เพราะว่า เป็นช่วงสการเด้
ส่งสการคนเสียอยู่บ้านเนาะ
แม่น แต่ว่ายันไปพุ่นอยู่บ่จักค่อยว่า ยันไปอ่า ตู้กินลาบยันช่วงสการพุ่นไปจัก
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย บ่อยากเสียเที่ยวปานใดแหล้วเนาะ แล้วก็มามอบให้เราแล้วก็ อ่าขึ้นอยู่ในระหว่างขั้นตอนต่อไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยแต่ อ่านี่สำนวนครัวนี่คือจบแล้ว แต่ว่า อ่า บัตรประชาชนนี่เฮ็ดบ่ได้ได้เด้อลุงเนาะ
ยังบ่ได้เพราะว่ายังบ่ฮอดสิบแปด
ยังบ่ทันได้ฮอดอายุครบสิบแปดปีเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นแค่สิบหก สิบหกสิเข้าสิบเจ็ดนี่แหละพี่น้อง
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเฮ็ด อ่าพาสปอร์ตนี่ได้อยู่
พาสปอร์ตได้
พาสปอร์ตนี่ได้พี่น้องวัดท่องเที่ยวอ่าเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่า อ่าไปประเทศต่างๆเนาะ
โดย
อ่าหลักๆเลยก็สิไป
ไป
อ่าไปไทยนี่แหละพี่น้องเนาะเป็นไปบ้านพี่น้องใกล้ๆ
คือว่าเฮ็ดพาสปอร์ตนี่ก็ อยากเฮ็ดคือกันอยู่ได้ลุงก็ได้บัตรมันทันได้เบิดดอกแต่ว่ามันชำรุดเด้พี่น้องมันมันแบบว่า
แม่น
ตอนมาตอนปีน้ำท่วมมันรถ
มันเปื้อนบ่
มันเปียกน้ำ
น้ำถึงเปื้อนเนาะ
แต่ว่าเพิ่นเก็บเจ้าหน้าที่เพิ่นเก็บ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 แต่เพิ่นบ่ได้รักษาให้เฮานะ
อืม
เพิ่นไปเพิ่นกองไว้แล้วฝนตกมาแล้วมันเปียกลงไป
มันน้ำเข่ามันแฉะมันหยังนะเนาะ
แม่น
เปื้อน ฮะเนาะแม่นบ่นี่
อันนี้เหรอเสียงนี่เหรอวะ แม่นบ่ว่าเสียง
ใส่โอ้แม่นแล้วลุง
เสียงนี่เนาะ
จำบ่ค่อยได้เลยได้บ่เสียงกัน
นี่บ่แม่นตัวนี้ มันแม่นตัวนี้แหละ
<laughs> โดย
นี่เด้นี่นะ
ใส่เนาะอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่
โอ้ใครอยู่ดอกซะ อ่าเสียเที่ยวนี่พอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้เข่านี่เนาะออกบ่แล้วนี่โอ้
มอนเลยมอนทีเดียวเลย
ป้าสิได้กินข้าวเมาได้เด้นี่เนาะ อืม
เอาไปใช้เอกกันนะ ไปเข้าห้องน้ำ
อ๋อ เข้าห้องน้ำ
แม่ อ่า
<laughs> เนาะใช่เพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่ อ๋อลุง บ่น้อยเป็นธรรมดาเด้นี่
พอดีพอดีเขียวแหลมทำดิ
แขวแหลมพอดีใส่ขนองครับ <laughs> โอ้แห้งแล้ว โอ้
เออ
นั่นว่าเป็นประเภทหนูก็แม่นหนูชิงนะ
โดยหนูแมน
เนาะ บ่แม่นหนูพุกหนูหยังหนูชิง
แม่นหยังเจ้านี่บ่ แม่ฮู้ก็ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ละโต
อ่า หูตัวนี้นะเป็นยากได้นี่
หาได้กินได้เนาะ
อ่ายากได้นี่อยากเข้าได้นี่
อืมเขียวไหม
อืม
คือย่านครับผม
โอ้เนาะใส่เนาะเราอยู่ผู้เดียวบ่นี่
แม่นๆมันจะมีคนอยู่อยู่บ่อยู่เฮือนเฮือนนี่ มิดชะม้อย
มิดสมอยเนาะ
เบิดพื้นแล้วอยู่ผู้เดียวได้น่ะ
อืม
เป็นแบบนี้
บัตรอัน ของหมูเชียงนี่กับว่าสปอร์ตนี่ก็สิไปเฮ็ดอยู่พี่น้อย เฮ็ดไว้ก่อนบัดนี้ว่ายันได้เดินทาง อ่าสิไปเฮ็ดบ่เลยกับทางอ่าแม่น้องเปียวเบิดครอบครัวเลย
อืม โดย
เฮ็ดไว้ อ่าพอดี อ่าทางพ่อแท้พี่น้อยขออนุญาตหลายๆเนาะนานได้เด้ อ่าทางแม่แม่วิกกี้เนาะแม่วิกกี้อยู่ต่างประเทศเพิ่นฝากเงินมาให้ทางแม่น้องเปียวเลย อ่าเฮ็ดบัตร พาสปอร์ตแล้ว ล่าสุดน่ะไปเฮ็ดแค่อัน บัตรอันนี้ซื่อๆพี่น้องบัตร
บัตรประชาชนบ่
บัตรประชาชนแต่ว่าบัตรสปอร์ตเฮายังบ่ทันได้เฮ็ด อันนี้บ่เชียงวันจันทร์พุ่นแหละเดี๋ยวจะไปดำเนินการ
เออ
ไปถามมึงทางเจ้าหน้าที่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเท่าไหร่เพราะว่าสี่คนก็จะหนักห่วงเติบอยู่
เฮ็ดบัตรสี่คนน่ะบ่
สี่คนเลย
เออ
อ๋อมาแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> อ้าวเนาะเดี๋ยวนั่งก่อนก็ได้แหละ
เอา
เนาะอืม
อยู่นะผู้เดียว
โดย
อ่ะสบายดีทั้งพี่น้องใหม่อีกรอบหนึงเนาะ
สบายดี
อ้าเป็นที่ใดเนาะคือหากระตื่นนอนบ่นี่
อ้อ
<laughs> ยันวะ
บ่แม่นเนาะนะ
โดย
อืม
ไม่ตื่นหรอวะ
อ่ะเดี๋ยวไปเสียงคลิปใหม่
โดย
ไม่นอนนอนจะได้ง่วงกินข้าวได้แล้ววะ นอนง่วงหน่อยเขาไปกินข้าวอ่อนพอแห้งอีก
แม่นแน่นี่เนาะ
โอ้ยนอนน้องมานี่ก็อยู่ผู้เดียวบ่
โดย
เออ
อืม
เอาน้าบ่าวกับอันมาน้าไผ่ไปใช้ซะ
น้าไผ่เราเมื่อลิ้นนำแม่ตู้
อ๋อมาอยู่เรือนมันมีตู้พุ่น
อยู่บ้านผมบ่
โดย โดย
น้าบ่าวเจ้าได้ซะ
อ๋อ
เราเมือเรือนดี
อ๋อไปส่งสการ
สงสการแม่นนี่เนาะเนาะลุง
โดยเลี้ยงงัวบ่อยู่เลี้ยงงัวบ่นางเจ้าน่ะ
โดยเพิ่นให้เบิ่งงัวแล้วก็ย้ายงัวเด้
เออ โดยใช้งัวดิซั่นน่ะอยู่ไส
อืม
อยู่
อ๋อ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
ได้หยังกิน
<laughs>
กินข้าวกับต้มหน่อไม้
อ๋อหน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้ม
หาก็กินข้าวแล้วเด้
ไม่ต้มเนาะ
หาแต่กินข้าวแล้ว
โดย
ป๋อหาแต่กินข้าวแล้วก็ให้กับคน ทันตื่นนอน
ไผใส่อยู่เทิงน่ะ
หมา
มา
อ๋อนึกว่าเสียงคนนะ
เออ มาก็อยู่อ่ามีจักโตอยู่นี่นะ
มี หลายอยู่
มีหลายอยู่ เออ
<laughs> บับบับอยู่เนาะ
มีหลายชีวิตอยู่
โอ้อยู่เฝ้าเบิ่งงัวเบิ่งอันนี้ให้ทางอาก่อนเนาะ
โดย
โอ้พี่น้อง เอาเพื่องให้อยู่บ่มื้อนี้เบิดแล้วบ่เพื่องเจ้ามื้อหน้ามื้อนั้นคือติ่มอยู่กูจงโป่งแล้วมื้อนี้
งอแล้วเหรอวะ
<laughs>
เออ มามาอยู่หน้าตลอดบ่นะหรือว่าอ่าอยู่เฮือนนำแน่
อยู่ อืม ตอนแลงมานอนเรือน
ตอนแรกเนี่ยออกมาเฮือน
โดยกลางวันได้มา
ตอนเช้าออกมา เออ
เนาะๆอ่ะบัดนี้เอา ขออนุญาตพี่น้องเอาเป็นการเป็นงานจักนิดนึงบัดนี้อัน เพื่อเพื่อความนี่เนาะลุงเนาะ
โดยโดยโดย
อ่าคือมื้อนี้แหละเนาะอันน่ะทาง
อุ๊ยตาย
อ๋อสำปึ้มสำมะโนครัวนี่แหละเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้อยู่นำนำลุงนี่แหละ
โอ้ยนอ โดยเอ้า นี่แม่นตัวนี้บ่
อ่า
โดย
อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้
เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้ก่อนได้บ่สิ
โดยบ่เสียงจะอันขออ่าชี้แจงจักนิดนึง เนาะบัดนี้อันมีแต่ว่า อายุยังบ่ทันฮอดสิบ สิบแปดปีเฮ็ดบัตรประชาชนบ่ได้เด้อเนาะเราฮู้กันอยู่แล้วนี่นะ
โดย โดย
อ่าเพราะว่าสิบแปดปีจังเฮ็ดได้ แต่ว่าพาสปอร์ตนั้นเฮ็ดได้อยู่เนาะ
โดย
อืมแต่ว่ายังยังบ่มีงบตัวนี้ก็มีงบแต่แค่ขึ้นสำมะโนครัว
โดย โดย
อ่าตัวนี้ก็เบิดไป ล้านปลายพี่น้องเอ้ย อ่าเดี๋ยวก็ยังเหลืออยู่จาก อ่าเฮ็ดนี่แหละเนาะเพราะว่ามันกลับไปกลับมาประมาณอยู่ ห้า หก เจ็ดรอบนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เฮาไปกันหั่นแหละเนาะมันบ่แล้วจักเทื่อลบไปลบมาเนี่ยมันป๊าด
โดย โดย
อ่า ถนนหนทางก็ยากยากพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนตกช่วงนั้นก็ อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะก็ว่าเสร็จสิ้นแล้วบัดนี้อ่าเดี๋ยวเดือในการใช้จ่ายเดี๋ยวบ่เชียงจะมอบไว้ให้ทางน้องเพิ่นไว้อ่าใช้ส่วนตัวพี่น้องเงินทางผู้ใหญ่ที่ช่วยๆในครั้งนี้แหละ โดย แต่ว่าเฮ็ด อ่าปึ้ม พาสปอร์ตนี่ยังบ่มีงบเด้อ
โดย
เนาะอ่านี่เดี๋ยวขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่เพิ่นบัดนี้อันมีแต่ว่า
โดย
<coughs> ขึ้นเป็นคนที่ถูกต้องแล้วบัดนี้
โดย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ
โดย
อ่าอัน แต่ว่าหนึ่งมาบ่เชียงอยาก อยากชี้แจงบอกคือว่าถ้าเกิดในในกรณี อ่าบ่ยังมองบ่เห็นเนาะถึงเทื่อถึงเทื่อเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ทาง
โดย
อ่าต่างประเทศจังซี่นะไปเกิดอิหยังมันบ่ดีบ่งาม
โดย โดย
จังซี่นะเพราะว่ารายชื่อที่บ่เชียง อ่าอยู่ก่อนจะไปขึ้นสมณโคนะบ่เชียงเป็นคนที่ห้องรับ
โดย
เนาะ
โดย
เพราะฉะนั้นเนี่ย บ่เชียงจะขอชี้แจงเพิ่มเติมถ้าเกิดในกรณีที่แนวอ่าเฮามองบ่เห็นมันบ่ดีบ่งามบ่เชียงจะบ่บ่ขอ
โดย
อ่ามีส่วนร่วมนำเด้อแค่เป็นคนตอนที่แรกว่าจะเอาหน้าหน้าบ่าวเจ้าหั่นแหละเราบ่อยู่
โดย โดย
เนาะบ่เชียงก็เลยว่าอ้าวบ่เป็นหยังชื่อบ่เชียงนี่ก็ได้ได้เป็นคนผู้รองรับเป็นเซ็นชื่อเซ็นหยังหั้นนะ
โดย โดย
เออแต่ว่าถ้าเกิดแต่ในกรณีที่เฮามองบ่เห็นเนาะ
โดย
อืมอ่ะอันนี้ประมาณนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ มีแต่ว่าถ้ามีเงินมีหยังก็เฮ็ดบัตรบัดนี้ อืม ตามนั้นเดี๋ยวใช้หมู่เจ้าอยู่ใช้ซะ
หมู่อยู่หน้าหมู่
อันชื่อ
เตียน
ชื่อเตียนเนาะ
โดย
อ๋อเป็นพอดีทางผู้ใหญ่เพิ่น จะให้เขาไปอัปเดตถามเบิ่งทางน้องเพิ่นแหน่ว่าซั่น หน้าเราอยู่ไส
โดย หน้าเราอยู่นี่
เข้าไปนี่บ่
โดย
อืม
ใกล้นากับนาเอื้อยศรีเด้
บ่ไกลปานใดเนาะ
โดย
อืม อ่ะเดี๋ยวมีโอกาสเบิ่งบัดหน้าบัดในเนาะจังว่ากันพี่น้องเอ้ย
โดย
อัปเดตอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเพราะว่าพ่อก็หากเสียอันนั้นก็เนาะ
โดย
อ่าถือว่าเป็นกำพร้าพ่อ อืม ได้ๆๆบัดนี้เฮ็ดอันนี้ปึ๊บแล้วก็ บ่ย้ายเมือบ้านนะบ่บัดนี้เนาะ
โดย
สิเมื่ออยู่บ่
เมื่ออยากเมืออยู่เมือหลิ้น
อ๋อเมื่อดิ้นแต่ว่าบ่บ่เมื่ออยู่นำนำแม่
โดย โดย
อ๋ออยากเมื่ออยู่นำเพิ่นอยู่บ่ตอนนี้นะ
อยากเมืออยู่อยู่แต่เพิ่นก็ บ่ จักเพิ่นอยู่บ้านหรือบ่แบบนี้ก็บ่รู้ข่าวเพิ่นเดะ
อ๋อ อยากเมื่ออยู่นำแม่อยู่
โดย
อ๋อแต่ว่าบ่ฮู้ว่าข่าวๆเป็นจังใดมาจังใดแล้ว
โดย
อืมอ้าวเนาะ มันก็ว่าบ่ได้ติดต่อหากันเลยเนาะแม่กับแม่กัน
โดย
อ่าโดยๆอ่ะบ่เป็นหยังก็มีแต่ว่าตัวนี้แหละ ขึ้นน้ำมีตู้เพิ่นแล้วเนาะขึ้นน้ำอาจะแล้วตัวนี้นะ
โดย
ก็คือถ้าเจ้ามีครอบมีครัว จังแยกออกไปบัดนี้เด้อ
โดย
อ่ายังขึ้นอยู่กับเพิ่นอยู่บัดนี้ มีแต่ว่าอ่าเฮ็ดอิหยังก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเบิดเด้อบัดนี้เนาะต้องขออนุญาตทางคนในบ้านเฮาบัดนี้เด้อ
โดย โดย
อ่าเท่ากับเป็นคนบ้านโคกใหญ่ อ่าอยู่เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
โดย
อย่างถูกต้องแล้วได้บัดนี้เด้อ
โดย โดย
อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะสะเนาะทางอ่าทางน้าบ่าวบ่อยู่ครับบ่จะอ่าแจ้งเพิ่มเติมบ่เป็นอย่างเดียวดังกล้องครับพบเจอมื้อหน้าเดี๋ยวฉันจะบอกเพิ่นก็ได้เนาะสำหรับทางอ่าเฮ็ดอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดยๆอ่ะนี่แหละ มันจะเป็นเด่มแบบนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้รูปนี่เก็บไว้เด้อนี่ล่ะเด้อ
โดย
เพื่อได้เฮ็ดบัตร ต่อไป นี่แหละเนาะติดเส้นนี้พี่น้องเอ้ยไปเจออยู่
โดย
เรียบร้อยแรงจึ้งครึ่งประทับตา
โดย
<laughs> เนาะ อ่ะสาถือว่าเสร็จสิ้นบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เชียงสิขอตัวเดินทางก่อนเนาะเดี๋ยวอัน
โดย
มอบเงินให้น้องเพิ่นจำนวนที่เหลืออันทางผู้ใหญ่ ให้บ่เชียงเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนี่ยเนาะ ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะเหลืออยู่ สองแสนเด้อล่ะเด้อ
โดย
เนาะอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าสิใช้บัดนี้เด้อ
โดย
อ่ามีแต่ว่าเรื่องดำเนินการสำนวนครัวจบส่ำนี้ก่อนเนาะ
โดย
ถ้า อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอยากเฮ็ดบัตร สปอร์ตหรือว่าจังไดก็จังว่ากันบัดนี้
โดย
เนาะอันนี้ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอ่าช่วงท้ายปีเพิ่นว่าสิเข้ามาเยี่ยมมายามอยู่แต่ว่าก็
โดย โดย
อ่าเพิ่นยังบ่ทันได้ติดต่อมาอยู่เนาะเพิ่นอาจจะยังคาเวียกคางานเพิ่น
โดย
เดี๋ยวพังเบิ่งอีกรอบหนึงเนาะเดี๋ยวเอาล่ะอ่ะ
โดย
อันนี้เงิน
ใจ
เหลือจากเฮ็ดบัตรนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวไปซะเนาะมีแต่ว่าสุดท้ายถ้าสุดตั้งแต่ต้นจนจบพู้นแหละเนาะเฮาไปนำกัน
โดย
อ่าเดินทางพี่น้องเอ้ยคือฮู้กันนั่นแหละ เพิ่นสิแล้วมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อ่าก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นบัดเนาะที่ได้เพิ่นมอบหมายแล้วก็ได้อ่าช่วยๆทางเจ้า
โดย โดย โดย
ทางกีฬาเนี่ยให้ขึ้นสำนวนครัวอย่างถูกต้องตามกฎหมายเด้อ
โดย โดย
โดยอ่ะจำชื่อเพิ่นได้อยู่บ่
โดย
โดยอ่ะเนาะ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณบ่าวธรรมรัตน์ศรีมคุณ กะนามสกุลก็แบบสิเรียกบ่ถูกปานใดจำบ่ค่อยได้เดะแต่ชื่ออะจำได้ ก็ขอให้อ้ายมีสุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยหาหยังก็ให้รวยให้เฮงๆ ขอให้ความเจ็บความไข้บ่ให้มี กะ ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนะบ่เสี่ยงก็คือกันเฮ็ดหยังก็ให้รุ่งเรืองให้รวยๆทั้งอ้ายเพิ่นแหน่กับบ่เสี่ยงนำที่แบบเป็นสะพานบุญสะพานทองที่มาช่วยน้องน้องก็ขอขอบใจหลายๆ
โดย
โดย
อ่ะเนาะสาธุพี่น้อย
โดย
อ่ะโอเคบาทนี้เนาะถือว่าเรียบร้อยแล้วไปเชียงสิเดินทางก่อนเด้อบาทนี้เด้อ
โดย
โดยโดยโดยอ่ะสบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องเนาะ
สบายดี
โดยอันนี้คือเป็นลูกครึ่งไทยลาวเลยนี่พี่น้องแต่ว่าต้นปลายสาเหตุนี่ยังอ่ายังบ่ฮู้เพราะว่ายังบ่เคยพบเจอแม่เจ้าจักเทื่อ
โดย
เนาะถ้าพบเจอแม่เพิ่นนี่ก็ถ้าเราบอกว่าอ่าอยู่จังหวัดนั่นอยู่อำเภอนี่บ้านนั่นบ้านนี่ก็บ่แน่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาถ้าว่าบุญยังพ่วงบารมียังมีอ่าซึ่งกันต่อกันอาจจะได้พบเจอกันเนาะกับผู้พ่อหรือว่า
โดย โดย
อ่าทางญาติมิตรสหายที่เกี่ยวข้องกับทาง
โดย
อ่าเจ้าเนาะ
โดย
เดี๋ยวๆอ่ะสู้ๆเด้อสบายดีอีกรอบหนึงเนาะ
โดยสบายดี
อ่ะบ่เสียงขอไม้แน่เนาะเอออ่ะเก็บไว้เด้อเด้อบัดนี้เด้ออันนั้นเรียบร้อยแล้วใบน่ะเนาะ
โดยสบายดี
อืมเอาไว้ให้ทางประตูเพิ่นเก็บไว้เด้อบัดนี้อืมไปกลับก่อนเด้อไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยอยู่ไสล่ะบัดนี้ดุงพี่น้องเอ้ย <coughs> ขามกับบ่มีมักนี่เนาะห่างเพื่องไปเนาะพี่น้องเอ้ยเดินทางตอนนี้ย่างออกไปอีกพูดแหละไปลุงเรียบร้อย
ร้อยแล้วบ่
<laughs> มอบให้น้องเพิ่นอันนั้นแล้วบัด
โดยพี่น้องโทรศัพท์บ่บุญโทรเข้ามาพี่น้องไปแป๊บนึงเด้อ
บ่บุญมันป่าบ่
บ่บุญวันป่า
พ่อกันอยู่ปิ้งไก่ซินูเด้อสิเนาะ
ฮัลโหลโดย
ไปพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะ
แต่ว่าทายน้องรอดอยู่นี่แหละอยู่อันนี้นี่เงินตู้คมนี่
ขออนุญาตพี่น้องเดี๋ยวผมเสียงขออนุญาตอ่ากลับหน้ากล้องก่อนเนาะฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยโอ้อย่าเลยอย่าไล่ใกล้เพิ่นเด้อลูกเจ้านี่อ่าเรียบร้อยได้เนาะเป็นโทษอีกแล้วข่อยพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่เฮือนก็หากะเกิดนี่หากะไล่ออกมานี่ห้าโตเนาะสำหรับทางอันนาเจ้าของเผาบ้านเฮือนซ่านพี่น้องเอ้ยรวมทั้งเบิดทั้งมวลก็เจ็ดโตผู้บาทนี่เนาะป้าโจ้พี่น้องเอ้ยเนาะไปโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็ถือว่ามามอบอันนาสมุนครัวให้ทางน้องรอดเนาะพี่น้องก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเนาะตั้งแต่ต้นจนจบไปแล้วพี่น้องเนาะก็ยังไงก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเนาะที่ได้มอบหมายให้ผู้เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะอ่าทางพี่ธรรมรัตน์ศิลาพลพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งไทยเฮาพี่น้องเอ้ยให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานสุขกายสบายใจเนาะส โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่เสียงก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปกันเบิดสุขุสุคนเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะจังไดก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมพี่น้องเอ้ยคลิปของบ่เสียงตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเนาะ อ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ